เพราะว่าไหล่หับสั่งกันกระถิงเฮียวปนเนี่ยจึงเจอไอ้ฮันเขาในหับยาวใน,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 นมันเป็นกระถิงน้ำเดือดไงแต่กะเขาได้หยันน่ะไม่ปอกมือกะมันไปเป็นกระถิงน้ำเดียวทีไรที่ถึงหลังอัฏฐตังพันเิสังคสักตินัมดามิโกกตินัฐารุอนุโมทามิอันเจ้าเขาปาั้นไอ้ไหล่ับสั่งกันกระถิงเนี่ย ขาดโจมสมขาเนไต้เลยลาดออกสมออกปากนอกจากอดีเลยโจมโจมเขาก่อนอดีเลยลาดออกลาดนของนักส er, ังขามเดียวนักก right? ียส um ังขามเดียวเนี่ยกลมันบพรนักในในการลาดนให้ชิมก่อนนั่นน่ะชิมในของป่องว่าที่เฮ็ดปังคุ้มนั่นเป็นลุ่มนั่นน่ะชิมนั่นน่ะลุ่มสังขารในการลั่นนั่นน่ะลาดนในลุ่มในใจนั่นน่ะมันจะเห็นหนักเห็นหนา โพดยที่ไหนไหนพุทธาพระเป็นเจ้าไว้มุติตานักกะเหวไว้คันตินักกะเหมุติตาเขาจอยคันติคันติเขาจอยมุติตาคำในฮิริโอตพะเขามาจอยคันติคันติเขาจอยฮิริโอตะไอสิเนี่ยเขาเต่ไหลหมุนับย่าโตเขาเสร็จเลอันดีนายอย่าไปเฮ็ดอย่าไปแล หมันนับยำตัวเขาอย่าไปเอาตัวเก่าเนี่ยเป็นคนเปรดหลายผลลาดความเปรดหลายก็เป็นคนเปรดหลายผลหลาดความหลานก็เป็นคนลีลีลาแบบนั้นเป็นคนอันเปิ้ลไข่หลานนะเนาะเป็นแบบมันนับยำตัวเก่าเลยอย่าไปเถอะตัวเขาเป็นเช่นไหนอย่าเอาตัวเขาเหมือนเช่นว่าเพราะเขาหลาดความเปีรตหลอกเปรดหลายในี่ยเขาคู่เปีรตหลอกเปรดหลายเนี่ยความไทยเขาเอาขยาวนะเขาใส่ความป่าลี้ขยานวะเนี่ย อันนืน้อแหงมวดไปอะไรมันคืออันเป่าเงยมันคือของเงยขยานั่นเองเพราะหลาดความอัน,อนมิล้อนมิเกียน,นอะไรก็เขาเนี่ยก็เป็นขยาเป็น,เป,นเป็นเป็นเปลือกมันคุดอของน่าลายเนี่ยมันปล่อย,นนย,ยเป็นยุยกักษในนั่นแหละสิขยะในความแท้เป็นยุยักเพราะเขาวนหาดดึกเก่าวนผาถาคนน้ำหลาดความก็เข้าคัางดึกเก่าเว้ย มวนพาถาบเปิลปนให้ซึ้งมีนำชายจากคนนำคนให้ซึ้งเขานี่มันจังเป็นยุยักะยุยักกวันั้นมีความเปลี่ยนวอาไปใส่ในคุยเยืบบนั่นแะคนคนนมันเคยมีเงินค่าเกลีมันเคยอ่องค่าคกาลีอายุมันเคยเยอะค่าเกาลีปามันก็แหละเขาเห็นกันั่นแหละคนเนีเป็นยุยักกันแบบเปินปากเป็นไรเขาไปสังเป็นยุยัก ขบุ้งเขามีขันธ์ที่ขบุ้มีฮิริอุดะปาขบุ้มีมุติตาต้องไม่เสียนขันธ์ที่แหลองเย็นกันฮิริลองนับยำตกเขาให้แล้งเวออันนี้อุดะปาลองนับยำเปิดในแล้ง่งเวออันนี้มุติตาหมดด้วยอันนี้มันเสียแลผมจมช่องตกเขาผมจมช่องเปิดเพอมีเสียนในซื้อ เขาติดมีลองพรมเสียงเพียงปากกันยาวลองพรมเสียงเพียงปากกันนั้นในพุทธพระเป็นเจ้าเอาอันเข้าวาเจ้ายานเขาอยู่ชอมกันคําในทำไว้เพียงทุ่งเผารนาดเพียงทุ่งกระทิงที่มจะสวนผ่านมาเนี่ยย้อนอามน้ำไพวนธรรมะให้ ผักถึงพี่น้องจะคือไทยและพี่น้องกูกูเจ้าคือนะเยมอย็นกันต่อกันอะไรมีลองกัดเย็นอะไรขึ้นใหญ่ในโลกก็ขึ้นใหญ่ในธรรมะขึ้นใหญ่ชัดในชัดนาะห้งผังมันกูพอกูควรสักกรรมหรอยตา